สวัสดีค่ะ มาพบกับเราในช่องพังอรทัยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะในคลิปนี้นะคะ มาดูความร้อนเป็นเหตุนะนี่ ความร้อนเป็นเหตุสังเกตได้นะคะ ดูสาวน้อย <laughs> สวัสดีในช่วง บ่ายนะคะ บ่ายสองโมงนะคะ เกือบบ่ายสามนะคะ แม่แม่ ความร้อนเป็นเหตุนะคะ สังเกตกับสาวน้อยได้นะคะ ดูค่ะดู อากาศมันร้อนใช่ไหมลูก อากาศมันร้อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวอาบอาบสปาสักหน่อย อาบสปาสักหน่อยนะคะ แม่แม่เอ้ยดูดูดูทำเสียง ดูทำเสียง <laughs> อากาศร้อนนะคะ อากาศร้อน <laughs> ร้อนจัง ร้อนจัง ดูอานอนเล่นแล้วอานอนเล่นแล้วอานอนเล่นแล้ว อานอนเล่นแล้วอานอนเล่นแล้ว <laughs> เออนะแม่แม่ เออถ้าจะนอนแล้วนะคะ นอนเกียกนอนกิ้งนะคะ เดี๋ยวนอนเกียกนอนกิ้งนะคะ เดี๋ยวใกล้จะนอนเกียกนอนกิ้งแล้วเอาไปหาพ่อแล้วนะคะ <laughs> อากาศร้อนเป็นเหตุสังเกตได้นะคะ สาวน้อยบอก <laughs> อ่า อากาศร้อนเป็นเหตุสังเกตได้จ้า ฝนไม่ตกไฟดับเฉยเลยนะคะวันนี้ <laughs> ฝนไม่ตกไฟดับเฉยเลย เนาะสาวน้อยดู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  อากาศร้อนจ้าแม่แม่อากาศร้อนจ้า <laughs> ว่าไงว่าไง ร้อนแรงไหมนี่ฮะ โอ้เย็นสบายเลยนะ มีความสุขเย็นสบายเลยนะ เอาดึงพ่อจะดึงพ่อมาเล่นด้วย <laughs> เออจะดึงพ่อมาเล่นด้วยเหรอลูกเออ จะดึงพ่อมาเล่นด้วย เฮ้ยพ่อเล่นเป็นเพื่อนหนูหน่อย พ่อเล่นเป็นเพื่อนหนูหน่อยแล้วค่ะ นี่มาเล่นน้ำกับหนูได้นะคะนี่ นี่อึ๊บ นี่ได้เวลา <laughs> ได้เวลาแล้วค่ะแม่แม่อึ๊บนี่โอ้โหมีเสียงด้วยมีเสียงด้วย <laughs> มีเสียงด้วยนะคะแม่แม่ นอนลงปุ๊บมีเสียงปั๊บเลยนะคะ นี่เอ้ยจริงๆเลยนะคะน้องออไทย จริงๆเลยนะคะ <laughs> พ่อมาเล่นกับหนูไหม เออพ่อมาเล่นกับหนูได้นะคะ ไอ้ดีนี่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 จะให้พ่อมาเล่นด้วยค่ะแม่แม่ดูค่ะดู ดูก่อนนะดูก่อนจะให้พ่อมาเล่นด้วย <laughs> ชวนพ่อชวนพ่อ ไปแล้วไปแล้ว <laughs> อีมีส่งท้ายด้วยมีส่งท้ายด้วย <laughs> อีไม่ธรรมดา เอาครับหนูไม่มีเพื่อนเล่นพ่อเป็นเพื่อนหนูได้นะนี่ มาเป็นเพื่อนหนูหน่อยหนูไม่มีเพื่อนเล่นนี่ไอ้ดู <laughs> เล่นน้ำอาบแดด เอ้ย มีอาบแดดด้วยนะคะแม่แม่มีอาบแดด นี่นะคะ <laughs> พ่อมาเหอะมาเหอะ มานอนเล่นน้ำกับหนูเหอะ นี่นะคะ <laughs> เฮ้ยนะคะ อ่ะอาบน้ำ นอนอาบน้ำไม่ใช่ไม่ใช่อาบอ่านอนอาบน้ำในอ่างนะคะแม่แม่นอนอาบน้ำสายยาง <laughs> เออนอนอาบน้ำสายยางค่ะแม่แม่เอ้ยนอนอาบน้ำสายยางนะคะไม่ใช่อาบน้ำในอ่างนะคะไม่ได้นอนแช่น้ำในอ่างนะคะแม่แม่ เอ้ยนอนอาบน้ำแช่น้ำสายยางนะคะ <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอด <laughs> นี่เอาอึบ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  เอาลุกไหวไหม <laughs> เออนึกว่าลุกไม่ไหว นี่นึกว่าลุกไม่ไหวนะคะแม่แม่ อีหนูนอนแช่น้ำสายยางค่ะแม่แม่ <laughs> ไม่ได้แช่แช่น้ำอ่างนะคะแม่แม่อันนี้คือแช่น้ำสายยางนะคะเฮ้ยยุคยุค ห้าจี ไอยุคไอเทค ห้าจี นอนนอนแช่น้ำสายยาง <laughs> นอนแช่น้ำสายยางค่ะแม่แม่นอนแช่น้ำสายยางนะคะโอ้นะคะ ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่มีไม่ไม่เหมือนใครด้วยนะคะ <laughs> ปกติจะมีอ่าจะนอนอาบอ่าจะนอนแช่น้ำในอ่างเนาะแม่แม่แต่ว่าอันนี้คือนอนแช่น้ำนะคะในสายยางนะคะในสายยาง <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอดเอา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  นี่นะคะ เอ้ยเอาเอา หมุนหมุนหมุน เอาหมุน หมุนเหมือนเหมือนเข็มนาฬิกาเลยนะคะ <laughs> ตอนนี้หมุนหมุนตัวเหมือนเข็มนาฬิกาเลยนะคะเอ้ยหมุนตัวเหมือนเข็มนาฬิกาเลยนะคะนี่ อีไอเอาเอาเอา <laughs> ทักทายพ่อด้วย เอาท่าไหนเอาเอาจะนอนแบบใดล่ะเอา นี่เอาอึบ เอาท่านี้ก็ได้อะ <laughs> โอ้รู้ด้วยเอาท่าเอาลงทางนี้เอาเออทางนี้เอายัง ยัง ยังไม่ได้ที่ ยังไม่ได้ที่ฮะ หนูยังไม่ได้ที่พ่อหนูยังไม่ได้ที่ ฮะพุ่นอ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 ะ <laughs> นอนเล่นไม่สนุกว่างั้น หนูนอนเล่นไม่สนุกพ่อ <laughs> นอนเล่นไม่สนุก อ่ะเอาแล้วแต่แล้วแต่ แล้วแต่ความสนุกของหนูเลยนะคะ <laughs> โอ้ นี่นะคะความร้อนเป็นเหตุสังเกตได้นะคะ <laughs> ตัวนี้หมุนเหมือนเข็มนาฬิกาเลยนะคะแม่แม่ อ่าตัวหมุนเหมือนเข็มนาฬิกาเลย ไม่นิ่งนะคะไม่นิ่งไม่อยู่เฉยนะคะไม่อยู่เฉย อืมจะไปชวนพ่อมาเล่นด้วยอย่างเดียวเลยนะคะเอาไปแล้วพ่อโคนไปแล้ว <laughs> โอ้โห มีแอบด้านหลังโอ้โห มีเป่าโคนไปด้านหลังให้พ่อด้วย <laughs> เป็นไงล่ะ โดน <laughs> โดนไปไหมล่ะ เชิญมาเล่นกับหนูไม่มาเนาะนี่จัดไปให้เลยเต็มเต็ม <laughs> จัดให้พ่อไปเลยนะคะ บอกให้มาเล่นด้วยกันไม่ยอมมานะคะ นี่แล้วจัดให้เลยนะคะ นี่นะคะความร้อนเป็นเหตุสังเกตได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ หันหน้ามาหาหนูแล้วหันหน้ามาหาแม่แล้วว่าไง ว่าไง ว่าไง เอ้ยยัง ไหนจะทักทายแม่ก็ไม่กล้านะคะ สองจิตสองใจอ่ะ <laughs> พ่อไปไหนแล้ว แกล้งพ่อพ่อหนีแล้ว หนูน่ะแกล้งพ่อ พ่อน่ะไปแล้ว ใช่ไหมนี่แกล้งพ่อนี่ พ่อโกรธให้หนูแล้วนี่หนูแกล้งพ่อ เป่าโคลนใส่พ่อ <laughs> เออดูทำหน้าตา ดูทำหน้าตาเข้า นี่หูพรึง หูพรึง อุ๊ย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 มีหูผึ่งด้วย มีหูผึ่งด้วย <laughs> นี่อ้าวท่านี้ก็มานะคะแม่แม่ เป็นไงล่ะ ฟังอะไรหูพรึงนี่ฟังอะไรลูก หืม แอบฟังอะไร อ๋อ นี่นึกว่าแอบฟังอะไรนะคะที่ไหนได้ จ้องพ่อเอาอาหารมาให้นะ โอเค นะคะนี่นะคะ <laughs> โอ้โหสุดยอดนะคะสุดยอด เอาแล้ว <laughs> พ่อมาให้หนูกินพ่อไม่ได้ไม่ให้หนูเล่นนะลูก พ่อไม่ให้หนูกินนะลูกเก็บออกมาจากโคนเลย เดี๋ยวกินไม่อร่อยนะนั่นน่ะ เก็บออกมาลูกเอออุ้ยเก่งเก่งเอาว่างว่างเอ้ยเก่งมาก เก็บมาอีกนั่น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 โอ้ยเหยียบแล้ว เหยียบแล้ว เหยียบใส่โคนแล้วนะลูกเออเก็บออกมาลูกเก็บออกมามาเก็บมา เก็บมาเก็บมาเก็บมาแม่นี่นี่มาทางแม่นี่เออ เอา โอ้ รู้ด้วยนะคะแม่แม่ อ่าหนูต้องเอาออกจากโคลนนะลูก เดี๋ยวเปื้อนโคลนเดี๋ยวหนูกิน ไม่อร่อยเอ้ยนี่ไม่เล่นไม่เล่นเอ้ยเก็บออกมาใหม่เก็บออกมาใหม่ เอ้ยไม่เล่นด้วยก่อนกิน <laughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็โอเค แค่นี้นะคะแม่แม่ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะคะให้กับคลิปนี้กับน้องไทยของเรานะคะเพื่อคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดนะคะแม่แม่ค่ะก็ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจในคลิปนี้นะคะจากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอบคุณทุกกดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราก็กลับมาพบเจอกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย